สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนผู้ชี้แจงร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนนะครับ ซึ่งวันนี้และสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ มามีโอกาสชี้แจงหลักการและเหตุผลแล้วว่าการนิรโทษกรรมยุติการดำเนินคดีทางการเมือง จำเป็นที่ต้องรวมทุกคนนะครับและขอยืนยันว่าถ้าหากเป็นการนิรโทษกรรมเพียงบางคนบางกลุ่มไม่ได้นิรโทษกรรมทั้งหมดไปพร้อมกัน อันนี้ไม่เรียกว่าการสร้างสังคมสันติสุขและจะเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งระลอกใหม่ที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ เราได้แถลงหลักการและเหตุผลทั้งหมดต่อสภาไปแล้ววันนี้นะครับแต่ว่าเสียงสสที่ลงมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนก็ไม่ถึงครึ่งนะครับก็ไม่เพียงพอนะครับก็ทำให้ร่างของเราตกไปนะครับ ผมขอย้ำหนึ่งเรื่องนะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะมีเรื่องที่ต้องยืนยันกันอีกหลายเรื่องนะครับ เราต้องยืนยันว่า ทางข้างหน้าถ้าหากสภาแห่งนี้จะเดินไปในวาระ2วาระ3โดยกีดกันคนบางส่วนไม่ให้มีสิทธิ์ได้รับนิรโทษกรรมเลย ไม่เปิดช่องเลยไม่แยกแยะประเภทประเด็นแบบที่ท่านได้เข้าใจในวันนี้เลย อันนี้ไม่ได้นะฮะรวมถึงว่าสภาแห่งนี้เนี่ยกำลังจะเดินหน้าไปสู่การนิรโทษกรรมความผิดที่เจ้าหน้าที่รัฐเป็นผู้กระทำต่อประชาชน ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางการเมืองไม่ได้เป็นไปเพราะการชุมนุมทางการเมืองแต่เป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยอันนี้เราก็ยืนยันว่าเราต้องคัดค้านนะครับถ้าหากว่า หลักๆ2จุดนี้ ในวาระที่2ไม่มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับเราก็จะยืนยันว่าถ้าเช่นนั้น ก็คงไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จด้านการสร้างสังคมสันติสุขสร้างความสมานฉันท์ปรองดองได้เราก็ต้องขอคัดค้าน การออกกฎหมายนิรโทษกรรมแบบเลือกปฏิบัติครับผม
ค่ะขออนุญาตเสริมประเด็นหนึ่งค่ะในนามของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะคดีความทางการเมืองตั้งแต่ปี 57 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีฐานความผิดที่เป็นคดีทางการเมืองเนี่ยอย่างน้อย 34 ฐานความผิดนะคะซึ่งร่างหลักวันนี้ที่ผ่านเข้าไปในสภาคือร่างของท่านวิชัยเนี่ยมีฐานความผิดอยู่ท้ายพระราชบัญญัติเนี่ย20 ฐานด้วยกันแปลว่าอย่างน้อย 14 ประเภทความผิดจะไม่ถูกนับรวมอยู่ในการนิรโทษกรรมครั้งนี้ซึ่งแน่นอนรวม 112 แต่ว่าท่านถ้าได้ติดตามคดีตั้งแต่ช่วงคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยแม้กระทั่งคดีประกาศคำสั่งของคสช.หรือแม้กระทั่งคดีรณรงค์ให้ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญปี 59 เหล่านี้ถ้าไม่มีการแก้ไขเป็นตามร่างของท่านวิชัยเนี่ยก็จะไม่ถูกนับรวมแน่นอนว่าคดีต่างๆเหล่านี้มีความชัดเจนมากว่าเป็นคดีทางการเมืองแล้วก็ไม่ถูกนับรวมและ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคนที่ติดคุกจริงๆก็คือคนที่ถูกดำเนินคดีมาตรา 112 อย่างที่บอกประชาชนอย่างน้อย 51 คนในวันนี้อยู่ในเรือนจำ 32 คนเป็นคดีมาตรา 112 และคดีทะลุแก๊สคดีระเบิดก็จะไม่ถูกนับรวมด้วยเช่นกันนะคะก็เป็นคำถามไปถึงสภาผู้แทนราษฎรว่าวันนี้ออกกฎหมายนิรโทษกรรมโดยที่ไม่รวมทุกกลุ่มเพื่อเอื้อผลประโยชน์กับกลุ่มใดเนี่ยเป็นการคลี่คลายความขัดแย้งจริงๆหรือนะคะแล้วก็ฝากติดตามว่าคดีมาตรา 112 และคดีอื่นๆในทางการเมืองยังอยู่นะคะแล้วก็ถ้ารัฐบาลจริงใจบอกว่าอยากจะช่วยแก้ไขปัญหาจริงๆอย่างน้อยเนี่ยคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวก็ยังไม่ต้องแก้ไขกฎหมายก็สามารถช่วยเหลือได้เลยนะคะก็ยืนยันแล้วก็ในอนาคตยังไงเราก็คงยังต้องผลักดันให้มีการแก้ไขเรื่องนี้ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ เบญจาอยาก
ครับก็
เอาพี่บอก
เชิญก่อน
ก็จริงๆก็จริงๆหลายท่านก็บอกว่าในหลายท่านในสภาเนาะหลายท่านก็ในสภาเขาก็บอกว่าเข้าใจเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ผลก็ออกมาที่เห็นว่าเราก็โดนคว่ำอยู่ดี ไม่เป็นไรค่ะก็คือมันก็เป็นแหละแต่ว่าก็เราฝั่งภาคประชาชนก็ทำเต็มที่แล้วก็จดจำแล้วก็บันทึกไว้ว่าใครที่บอกว่าเห็นด้วยใครที่บอกว่าเข้าใจเข้าอกเข้าใจ อยากเดินหน้าไปด้วยกันจริงๆแต่ไม่โหวตให้เนี่ยก็จะได้รู้ว่า เป็นสสใจกากพรรคไหนใจกากก็อย่าไปเลือกประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณครับก็ สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นห่วงคนที่อยู่ในเรือน ครับเราก็มีข่าวดีและข่าวร้ายนะครับ ข่าวร้ายก่อนก็คือว่า ยังจะมีคนที่อาจจะต้องเข้าเรือนจำเพิ่มนะครับโดยเฉพาะมีคดีที่ผู้กระทำความผิดเป็นเด็กและเยาวชนด้วยนะครับถ้าไม่มีการออกนิรโทษกรรมในวันนี้ก็ในอนาคตเราเกรงแต่ว่าจะมีผู้ที่ไม่ได้กลับบ้าน มากขึ้นเรื่อยๆทั้งอยู่ในเรือนจำและต้องไปใช้ชีวิตที่อื่นนะครับ ข่าวดีก็คือว่าเราคงยังหยุดการทำงานไม่ได้นะครับเราก็ต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนที่เป็นห่วงคนนักโทษการเมืองคนที่ถูกคุมขังในเรือนจำนะครับร่วมกิจกรรมต่อไปมีอะไรต้องทำอีกเยอะเพื่อดูแลคนที่ยังอยู่ในเรือนจำในระหว่างนี้ในระหว่างที่กฎหมายยังไม่ออกมานะครับขอเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเราจะแถลง จุดยืนและก้าวต่อไปของเราในอีกประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงข้างหน้าที่ลานประชาชนนะครับที่ด้านนอกกับพี่น้องของเราที่มารออยู่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปแถลงตรงนั้นนะครับแล้วก็ขอยืนยันว่า โอกาสสำหรับคนที่อยู่ในเรือนจำคดีการเมืองยังมีเสมอนะครับแม้ไม่ได้ในสภาแห่งนี้ก็อาจจะได้ในสภาชุดต่อไป ถ้าหากว่าพวกเรา เป็นห่วงคนที่อยู่ในเรือนจำอยากจะให้ได้นิรโทษกรรมและอยากจะให้ได้ออกมาก็ขอให้เลือกพรรคการเมืองหรือสสคนที่ลงมติรับในรอบนี้และพร้อมจะลงมติรับในรอบหน้าเท่านั้นนะครับนี่เป็นทางเดียวขอบคุณครับ
ให้ฝั่งนี้ด้วยนะ พี่ใหม่ขึ้น
พี่ใหม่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 
พี่ใหม่
ไม่บังหัวกูอยู่ดี
ครับพร้อมนะครับ ครับก็ผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนวันนี้มาพร้อมๆกับเพื่อนสมาชิกนะครับมาแถลงในเรื่องของผลลัพธ์ของการลงมติพ.ร.บ.นิรโทษกรรมที่เพิ่งผ่านการพิจารณาจากสภา นี้นะที่ผลการลงมติเนี่ยผ่านเพียงแค่3ร่าง มีร่างของพรรคประชาชนแล้วก็ร่างของภาคประชาชนนะที่ไม่ได้ผ่านการรับหลักการในวาระที่1นะครับซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยผมเองก็ต้อง กล่าวแสดงถึงความรู้สึกนะผมเข้าใจว่าเพื่อนๆสสรวมถึงประชาชนหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกผิดหวังนะครับอาจจะรู้สึกโกรธหรือว่าบางส่วนอาจจะรู้สึก ที่ไม่พอใจหรือว่า ยังมองว่าการนิรโทษกรรมที่มีแนวโน้มว่าจะมีการเลือกปฏิบัติเพียงแค่บางกลุ่มเนี้ยไม่สามารถที่จะแก้ไขความขัดแย้งได้จริง นะแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับผมและวันนี้เพื่อนๆสมาชิกต้องการที่จะมายืนยันกับทุกๆท่าน ว่าพวกเราเชื่อในกระบวนการในระบบรัฐสภา นะจริงๆเนี่ยสามร่างที่ผ่านการพิจารณาในวาระที่1ไปเนี่ย2ใน3ร่างนั้นหลักการยังเปิดกว้างอยู่ นะแล้วก็พรรคประชาชนเองสัดส่วนกรรมาธิการที่เสนอมาจากพรรคประชาชนเองเราพร้อมที่จะใช้กลไกทุกอย่างในสภาในชั้นกรรมาธิการเพื่อที่จะเปิดประตูนะครับแล้วก็เปิดกว้างในการนิรโทษกรรมเนี่ยให้ครอบคลุมกับทุกๆฝ่ายมากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ นะครับนี่เป็นสิ่งที่พวกผมมายืนยันในการทำหน้าที่ของพวกเราต่อไปนะครับแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของหลายๆคนผมเองก็เป็นหนึ่งคนนะครับในฐานะประชาชนที่เคยร่วม ไปช่วยทำงานในเรื่องของการล่ารายชื่อนะครับตอนที่มีการล่ารายชื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมกับไอลอหรือภาคประชาชนมา ผมทราบดีว่าในเรื่องของการเสนอร่างกฎหมายที่มาจากร่างของภาคประชาชนนั้นเนี่ยลำบากกว่าสสเยอะ นะครับแล้วก็ร่างที่ผมเองเนี่ยคาดหวังนะครับส่วนตัวผมหวังอยากจะให้ผ่านในสภามากที่สุดวันนี้เนี่ยก็คือร่างของภาคประชาชนไม่ใช่ของร่างของพรรคประชาชนด้วยซ้ำ นะเพราะผมคิดว่าอย่างน้อยๆถ้าวันนี้ร่างของภาคประชาชนผ่านเนี่ยสัดส่วนกรรมาธิการที่จะพิจารณาต่อในวาระที่2ก็จะมีสัดส่วนของภาคประชาชนเข้าไปด้วย นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ผลการลงมติในสภาวันนี้อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกผิดหวังหรือว่า ไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเราคิดแต่อย่างไรก็ตามในฐานะของพรรคการเมืองนะที่ประชาชนเลือกมาวันนี้พวกผมและก็เพื่อนๆพวกเรายืนยันนะว่าเราจะทำหน้าที่อย่างมีวุฒิภาวะแล้วก็จะไม่ละทิ้งความหวังนะในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเราก็จะผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อให้การนิรโทษกรรมเนี่ยเปิดประตูแล้วก็เปิดกว้างมากที่สุดครอบคลุมทุกฝ่ายครับ
ครบค่ะ
ครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ไม่มี
อย่างการขับเคลื่อนต่อไปนี้ค่ะเราก็จะไปสู้กันในชั้นกรรมาธิการอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
คนงงกันอยู่
รายชื่อของทางฝั่งพรรคประชาชนที่ส่งรายชื่อเข้าไป
ครับก็จะไปสู้ต่อในชั้นกรรมาธิการนะครับแต่ว่าผมคิดว่าวันนี้หลักการที่เราสามารถยืนยันได้ก็คือถ้ากฎหมายฉบับนี้พิจารณาเข้าสู่วาระที่3ได้ทันก่อนที่จะมีการยุบสภาและถ้าหากว่าเป็นร่างกฎหมายที่เลือกปฏิบัตินะครับไม่ครอบคลุมทุกฝ่ายจริงๆเนี่ยเราเองก็คงไม่สามารถที่จะเห็นชอบได้กับร่างกฎหมายลักษณะนี้ที่จะผ่านออกจากสภาแต่วันนี้เนี่ยกระบวนการยังไม่ถึงที่สิ้นสุดเราเองก็ทิ้งความหวังไม่ได้เพราะนั้นในสัดส่วนกรรมาธิการของพรรคประชาชนเราก็จะพร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อเปิดประตูให้กว้างที่สุดในวาระที่2
ดูจากสถานการณ์การเมืองแล้วก็ความสั่นคลอนของรัฐบาลเองมันจะไปถึงจุดที่กฎหมายฉบับนี้มันผ่านออกมาได้
ก็มีทั้งความเป็นไปได้และความเป็นไปไม่ได้อยู่นะครับความที่เป็นไปไม่ได้ก็คือเกิดสถานการณ์ยุบสภาก่อนนะที่กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะพิจารณาได้ทันนะทุกอย่างก็ยังมีความเป็นไปได้ทั้งหมดว่าจะออกมาในทิศทางไหนนะก็ต้องรอติดตามต่อไปครับ
ยังมีกฎหมายอื่นที่พรรคประชาชนยังต้องเสนอในช่วงนี้
มีอีกหลายฉบับเลยครับอย่างวาระการพิจารณาในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการยืนยันในญัตติในเรื่องของพ.ร.บ.ประชามติว่าเราจะยืนยันตามร่างของสสนะครับแล้วก็ในเรื่องของพ.ร.บ.คุ้มครองแรงงานนะครับในช่วงของอายุสภาที่เหลืออยู่ที่หลายๆคนอาจจะประเมินว่าเหลืออายุสภาไม่มากนักจากสถานการณ์ ที่ไร้เสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยพรรคประชาชนเองก็พร้อมที่จะใช้เสียงทั้ง142เสียงในสภาในการผ่านกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดต่อไปครับ อยากจะพูดอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีนะโอเคงั้นน่าจะเท่านี้ครับขอบคุณนะครับ
เอาเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปหา
ครบละครบละ
เรา
ไป